เช็คดวนคอรมอของบเพิ่มวันนี้23พฤศจิกายนสำหรับเงินประกันรายได้ข้างวดที่2ปกระทรวงพาณิชย์เสนอคอรมวันนี้นะคะ23พฤศจิกายนนะคะส่วนรายละเอียดข่าวจะเป็นยังไงนั้นนะคะก่อนรับชมไม้บุ่มก็อยากขอกำลังใจด้วยการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อที่จะแจ้งเตือนข่าวสารให,ใหม่จากทางช่องนะคะ สำหรับเงินประกันรายได้ข้าวนะคะเมื่อวานในบุ๋มก็ได้มีการลงคลิปไปแล้วนะคะว่าเลื่อนจ่ายออกไปไม่มีกําหนดนะคะและในวันนี้นะคะจะเสนอครอรมอนะคะเข้าครอรมอในวันนี้วันที่23พฤศจิกายน2563นะคะเพื่ออนุมัติงบเพิ่มจาก2.34หมื่นล้านบาทเป็น 4.88มืนล้านบาทนะคะเนื่องจากเงินที่อนุมัติมาในรอบแรกนั้นไม่เพียงพอที่จะจ่ายชาวนาทั้งหมดนะคะในการจ่ายเงินในการจ่ายส่วนต่างประกันราคาข้าวนะคะใครที่ไม่อยากไปรอคิวนะคะหรือใครที่ยังไม่ทราบนะคะว่าตรวจสอบสิทธิ์ยังไงนะคะทกอจ่ายเงินแล้วนะคะจะอัปเดตแบบไหนนะคะก็สามารถเช็คได้ที่เว็บไซต์ของเขานะคะเดี๋ยวแม่บุมจะ ทิ้งลิงก์นะคะช่องทางในการเช็คไว้ให้ใต้คลิปนะคะแล้วก็บนคำอธิบายคลิปนะคะในการตรวจสอบเงินประกันรายได้ข้าวโครงการประกันรายได้กเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี2563-64หรทั 64, หรือประกันราคาข้าวนะคะล่าสุดกระทรวงพาณิชย์จะเสนอให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้นะคะวันที่23พฤศจิกายน2563นะคะเพื่ออนุมัติงบประมาณเพิ่มเติม เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายให้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือทกสอนำไปจ่ายส่วนต่างประกันร,ราคาข้าวจากเดิมที่ครมอเคยเห็นชอบในกรอบวงเงินไว้2.34มื่นล้านบาทเป็น4.88ลื่นล้านบาทนะคะนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมรองอธิบดีรักษาการตำแหน่งอธิบดีกรมการค้าภายใน กระทรวงพาณิชย์นะคะระบุว่าการขอขยายวงเงินโครงการประกันร,รายได้ข้าวเพื่อให้การจ่ายเงินช่วยเหลือกเกษตรกรผู้ปลูกข้าวในโครงการประกันร,รายได้ข้าวไม่สะดุดพร้อมยืนยันว่า การจ่ายเงินส่วนต่างให้กับเกษตรกร,ร,กรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนานในงวดที่สองนี้ยังมีงบประมาณเพียงพอนะคะอย่างไรก็ตามนะคะจากการติดตามข่าวนะคะการดำเนินการโครงการประกันรายได้ข้าวตามนโยบายของรัฐบาลน,นั้นนะคะทกสจะต้องดำเนินการจ่ายเงินเข้าบัญชีเกษตรกร,ร,กรที่ได้ขึ้นทะเบียนเกษตรกร,ร,กรและมีสิทธิ์ได้รับเงินภายใน3วันนับจากวันที่ได้รับ ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในแต่ละรอบนะคะจากอนุกรรมการกํากับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงการประกันร,รายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะคะและในเมื่อวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะคณะอนุกรรมการนะคะประกาศเรื่องการกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงแล้วนะคะและการชดเชยราคาส่วนต่างตามโครงการประกันร,รายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี2 5 6 3ั4้ รอบที่1งงวดที่2เรียบร้อยแล้วนะคะดังนั้นนับตั้งแต่วันที่19พฤศจิกายน2 5 6 3ทกสทกศจะทยอยจ่ายเงินให้กับเกษตรกร,ร,กรผู้ปลูกข้าวเพิ่มเติมให้กับเกษตรกร,ร,กรที่ยังไม่ได้รับเงินกว่า3ล้านรายนะคะอย่างไรก็ตามนะคะหลังจากนี้นะคะทกศก็ได้จ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวงวดแรกไปแล้วนะคะผมว่า มีความเสี่ยงที่รัฐบาลอาจจะมีงบไม่เพียงพอนะคะที่จะนำไปจ่ายเงินประกันรายได้ให้กับชาวนานะคะเนื่องจากราคาข้าวเปลือกในตลาดเกือบทุกชนิดในเวลานี้ตกต่ํามากๆเลยนะคะทำให้กรอบงบประมาณที่คอรมออนุมัติไว้ไม่เพียงพอนะคะทางทกศจึงยังไม่โอนเงินประกันรายได้ข้าวให้กับเกษตรกร,ร,กรผู้ปลูกข้าวที่มีสิทธิ์ได้รับเงินนะคะเพราะเกรงว่าจะเกิดข้อหา เลือกปฏิบัตินั่นเองค่ะโดยทางทกศนะคะก็จะรอให้ที่ประชุมครมอ,อนุมัติงบประมาณเพิ่มเติมก่อนนะคะจึงจะทยอยโอนเงินให้กับกเกษตรกรผู้ที่ปลูกข้าวนะคะหรือชาวนาหากครมเห็นชอบทกศก็จะพร้อมใจ่ายให้กับกเกษตรกรผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทันทีนะคะ,กะเกษตรกรผู้ปลูกข้าวหรือชาวนานะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ประกันรายได้กเกษตรกรผู้ปลูกข้าวแบบอัปเดต เรียลไทม์ได้ที่เว็บไซต์ของเขาเลยนะคะเดี๋ยวบุ๋มจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปให้นะคะขอบคุณข้อมูลดีๆจากฐานเศรษฐกิจนะคะสำหรับคลิปนี้บุ๋มก็ต้องขอจบข่าวเพียงเท่านี้นะคะก็ขอให้วันนี้นะคะครมอเคอมัติงบประมาณเพิ่มนะคะชาวนาจะได้รับเงินกันทั่วหน้าภายใน3วันนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ